ลูกคือดวงใจของพ่อแม่ใช่ไหมคะ ทุกๆคนที่มีลูกก็ต้องอยากให้ลูกได้รับการศึกษาดีๆ และเรียนจบสูงๆถูกไหมคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีวิธีการเลือกระบบการศึกษายังไงให้กับลูก วิธีที่หนึ่งนะคะก็คือเราจะให้ลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์โรงเรียนสองภาษา หรือว่าโรงเรียนวัด เรารู้แล้วว่าค่าเทอมจะต้องจ่ายเท่าไหร่ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาเงินก้อนไปฝากไว้เป็นเงินก้อนใหญ่เลย เพื่อเป็นค่าเทอมให้กับลูก วิธีที่สองนะคะก็คือทำงานไปแล้วก็ส่งลูกเรียนไป แล้ววิธีที่สองเนี่ยเพื่อนๆสามารถการันตีแล้วบอกลูกได้ไหมคะว่าพ่อแม่จะยังมีร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วก็จะสามารถทำงานหาเงินส่งลูกจนเรียนจบ ดังที่เราตั้งใจไว้แน่นอน วิธีที่สามค่ะก็คือปล่อยให้ลูกไปตามยถากรรม มีก็ได้เรียน ไม่มีก็ไม่ได้เรียน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีวิธีการเลือกการศึกษายังไงให้กับลูก ถ้าท่านไม่อยากพลาดสาระดีๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่อ๋อยไว้นะคะ การวางแผนทุนการศึกษาก็คือหนึ่งในการวางแผนทางด้านการเงินนะคะ ถ้าท่านติดตามช่องพี่อ๋อยท่านจะมีสุขภาพทางด้านการเงินที่แข็งแรงและมีสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ